ให้โดโซอาริกาโตเซมากุเต ให้
ไปดิ ไปดิ
ฮะอะไร
ไปกันกูดิโอ้โหเข้ารายการแล้วเล่นได้อ้าว
โอ้ ยังไม่ต้องกินเลยไล่กูแล้ว โอ้เอาวันนี้อ่ะมันเป็นอาหารญี่ปุ่นเราต้องทักทายแบบญี่ปุ่น
ว่า อ้าว
โอ้โห
ให้วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นหน่อย
อ๋อ
อาหารญี่ปุ่นซึ่งผมกับโค้กเนี่ยก็ไม่ค่อยช่ำชองสักเท่าไหร่
เป็นครั้งแรกเอาอย่างนี้ดีกว่าซึ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมาคนหนึ่งวันนี้นางเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่น
ก่อนที่จะกินมันต้องมีคนแบบแนะนำหรือคนมาทำให้ดูก่อนนะอาริกาโตโซมากุเด
ใช่
ชิกะดะซาเรนู
โอ้ มา นั่งไหน
เด้งถอยเขาดิ
โอ้โหแล้วตูดใหญ่อ่ะ
เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน
นี่ต้องเปิดอันนี้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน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 
เดี๋ยวหิววะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นครับ นางหิวนางหิวไม่ค่อยมีอะไรตรงท้องนาง
นะฮะ
วันนี้เราจะมาแนะนำเป็นชื่อญี่ปุ่นหน่อย
อูนี
อูนิ ใช่ไหม รู้สึกแขกรับเชิญบอกอูนิ
ก็วันนี้จะมาแนะนำเมนูอาหารแบบภาษาญี่ปุ่นหน่อยอะไรวะเนี่ย
ใส่
ไม่ใช่
โชกิดะ
เอาของจริงเลยดีกว่าโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้
ก็บอกว่าเคยกินครั้งแรกไม่ถามกูอีก
อ้าว อะไรครับวันนี้
อูนี
อูนี่
อืม
โอ
ไข่หอยเม่น
้
ไข่หอยเม่นอันนี้คือไข่หอยเม่นใช่ไหม
อูดิกะอูดิกะ อูนิกะ อันนี้คือ
อันนี้โฮตาเตะ
โฮตาเตะ
โฮตาเตะ
ไหนเราพูดอีเตะให้ฟังก็3 ครั้งดิ
ไม่เอาอีเต้
อีเตะ ได้ ขอ3 ครั้งพอขอ3
อ้าว
ครั้งพอ
อีเต้
กูต้องไปแล้วแหละ
เอาเดี๋ยวกูมาแล้ว ว่าไม่ต้องกินกันแล้วนะ
อันนี้ไข่ดองน้ำปลา
อันนี้แหละ นี่นะครับไข่ดองน้ำปลาโอ้ย
เมนูนี้ผมบอกให้ว่าสุดยอดเลย
แล้วอันนี้ครับอันนี้ครับ
จริง
แซลมอน
แต่ว่าคนสั่งเยอะนะ
โอ้ยดิ้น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 
คนสั่งเยอะเลยโอ้โหดูเนื้อเลย ของขาดนะครับที่มือสั่นของขาดมันยังไม่ได้โดนมา
อยาก คือมันดิ้นจริงๆมันสดจริงๆนะมันสดอยู่แต่มันดองมาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือกุ้งนะนี่
เป็นไงล่ะ
คือผมบอกเลยว่าผมไม่เคยกินเลยนะแล้วก็อะไรต่อ
อันนี้ทาโกะวาซาบิ
ทาโกวาซาบิอ่ะ
เอาแล้ว
มันคือ
เป็นปลาหมึกดิบ
เอาแล้ว
อะไรฮะอ๋อคือภาษาไทยก็คือปลาหมึกดิบ
เป็นปลาหมึก แล้วก็มีนี้ด้วยไข่ปลาคาเวียร์คาเวียร์ อันนี้ไข่ปลาแซลมอนใช่ปะ
อันนี้ไข่ปลาแซลมอน โอ้โหแค่เครื่องนี้ก็แบบว่าน้ำลายไหลแล้วนะที่สำคัญใช่น้ำจิ้มรสเด็ดของร้าน LA Seafood นะครับร้าน่พี่แอลของเราเองนะ
ใช ครับ
นี่นะ ผมบอกให้เลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดจริงๆนะนี่โอ้ย
เผ็ด
โอ้ย
เผ็ดเหมือนเดิม
และที่ขาดไม่ได้นะสำหรับอาหารญี่ปุ่นก็คือ วาซาบิ
วาซาบิ
แล้วก็มีหญ้าเทียมด้วยนะครับหญ้าเทียม
เอามา
<laughs> สาหร่าย
อ๋อสาหร่าย โอ้สาหร่ายเดี๋ยวทำตามไปเลยนะอ่ะ
เอาทำให้หน่อยดิ
อ่ะ จับ
โอ้
อ่ะพับนี่ อย่างเอจะกินอันนี้ใช่ไหมอูนิ
ถามจริงเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเหรอ
โอ้โห
ศอกจะโดนหน้าอยู่เนี่ย
สาหร่ายแม่งกรอบมากนะคือว่าพับครึ่ง
ใส่เข้าไปนี่
ทำให้ด้วยได้ไหม
แล้วฉีกตามรอยได้เลยไหม
แล้วก็อันนี้
อันนี้อยากกินก็สั่งได้นะครับถ้าอยากกินแบบว่าถ้าอยากกินทางเราก็สั่งได้นะ
ใครชอบ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ
ได้เหมือนกัน
น้ำลายไหลแล้วจริงบอกให้เลยว่ากลืนน้ำลายเอื้อกกันเนี่ย
ผมแบบว่า
อุ้ยแอล
ไม่เป็นไร จะไปบอกเขารู้หมด
แดกคำเท่าหัวเข่าเลยอันนี้คือมันรสชาติเป็นไงไม่รู้นะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะ
นะนี่ใส่แค่นี้
อีคือ
ถ้าใส่อะไรอีกวาซาบิ
วาซาบิ
เอาวาซาบิต่อ
โอ้โหวาซาบิแม่งขึ้นจมูกแน่เลย
โอ้ยผมตอนสมัยผมอยู่ ซาไกอ่ะ
ซาคายนั่นมันคุกไม่เหรอ
กินมาเปล่า กินมาเปล่ากินมาเปล่าเลยกินตักคำกินคำแล้วอะไรต่อน้อง
ฮะ
เนี่ยแล้วก็อันนี้
วาซาบิ
อันนี้นะ
โอ้โห
ไข่ปลาแซลมอนเอาตามที่เราอยากจะได้กินฮะ
แต่หนูอยากกินนี้ด้วยหนูก็ใส่นี้เพิ่มเข้าไป
อันนี้คือไข่ปลาคาเวียร์
คาเวียร์
นะฮะ
โอ้โหโค้ก
ไม่แบ่งใครเลย
เออ
โอ้ย
นี่มันก็ยัดเข้าปากเนาะ
นะ โอ้
เนี่ยแหละที่ยังเลิกไม่ได้สักทีเนี่ยแหละเห็นปะล่ะ
ย อ้าปากอย่างนี้นะ อย่างนี้ป่ะ
มันกว้างอะพี่ อืม
แม่ง มาหมดมาหมด
ได้อยู่
สัมผัสได้
เปรี้ยว
ปลาหมึกหนูกินอันนี้
วาซาบิมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววาซาบิมาแล้วขึ้นจมูกแล้ว
<coughs> ได้อยู่
อร่อยว่ะ
เออได้
เอาละ
ไข่
ไม่สาหร่ายหาย
อันนี้ featuring ใหม่ฮะตักข้าวเมื่อกี้ข้าวน้อยไปนะมันเค็มไปนิดนึงเพิ่มข้าวหน่อย
กิน
คือต้องมาทานอภัยด้วยนะฮะที่ใครดูแล้วแบบว่า หิวหรือว่าอะไรนะ
ใช่
นี่ดีกว่านี่เลย <laughs> อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
โฮตาเตะ
โฮตาเตะ
นี่เดี๋ยวก็ราดซีฟู้ด
ชอบแบบภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
แสดงว่ายายไม่ชอบกินนะเนี่ยอันเนี้ย
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โฮตาเตะ
คืออะไร
ก็โฮตาเตะ
อ๋อ
ยายไม่ชอบกินได้ไงอ่ะ
อ๋อ
นี่อันนี้ของเอมีแค่นี้
โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย นี่นะผมแซลมอนนะ
อืมชัดเจนมากเลยอ่ะ
ว่าแขกรับเชิญกลับไปได้แล้วมั้งกินไปแล้ว คำนี้บอกให้เลยว่าสุดยอดเลยเดี๋ยวใส่นี่ด้วยซีฟู้ดสุดเด็ดของ LA Seafood
ลุยๆเลอะๆหน่อย
ไม่ต้องพับครึ่งแล้วทีหลังอ่ะสาหร่ายเนี่ยผมว่ามันห่อไม่ได้
คือน้ำลายอะโคกินอะ
สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ ผมไม่ชอบกินซูชิแต่ผมไม่เคยกินอะไรนี่แบบมาผสมผสานอะไรเองแบบเนี้ย
น้ำตาไหลเลย
กินตัวหรืออะไร
จักแร้มันเหรอ แรงมากเลยทำไมเป็นคนแบบนี้
กู นึกว่าแบบว่าวานสบงมันมีขึ้นจมูกออก
น้ำตาไหลเลย
ที่แบบต้องแบบถอยหนีเลยเหรอ
หนีบอย่างนี้เนี่ยเวลาตักก็บอกหลายทีแล้ว หนีบอย่างนี้เวลาตักอ่ะ
ก็ทำเหรอ
โอ้ เออเนี่ยยกสูง
อืม
ไม่ตาย
เนี่ยบ
EP นี้ไม่ตาย EP ไหนวะเนี่ยจบเลยตอนไอ้หนู
อกหลายทีแล้ว
ไม่มีนะไม่มีนะหยอกหยอกหยอกนะ
ไม่เคยมีใครรู้ไม่มีเลยนะจริงๆไม่มีเลยกลิ่น
ผมยังไม่ได้กินเลยนะ
มาขอช่วยหน่อย
หอมอ่ะจริงๆไม่ได้กลิ่นจักแร้
โอ้โหแซลมอน
คือสาหร่ายอ่ะผมบอกให้เลยว่ามันเป็นตัวที่ทำให้กลมกล่อมผมจะใส่เครื่องทีเดียวเลยนะ
บางคนต้องใส่เยอะป่ะใส่นิดนึงเหรอ
กุ้งด้วยนี่นะ
ก็แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราอยากใส่
กุ้
โอ้โหปลาหมึก
งดองนะ
สดนะเนี่ย
ใส่วาซาบิ
นี่เลยตามด้วยแซลมอน นะฮะ ก็บอกแล้วเดี๋ยวจะเจอ นะนี่เลยไข่เลยครับไข่นะไข่นี่
ผมไม่เปลี่ยน
มาก
ผม
แต่ที่จริงๆมันขาดไม่ได้คือนี่เลย อะไรนะกินตั้งนานยังจำไม่ได้นะ อูนิ
คุณนี่
โอ้โห
โหจำไม่ได้หรอก
เนี่ยฮะดูเลยฮะดูนะ ผมใส่ครบเลยนะ
ใช่แล้วมั้ง
อืม
ไข่ปลาซาเวียด้วยดีกว่า
ไม่กินแบบนั้น
เนี่ยเขาเรียกว่าเด็กช่าง เนี่ยจำไว้เลยเมนูเนี้ยเด็กช่างครับ
ปลาซาเวีย
นี่นะฮะ
ใส่มั่ว จริง
โอ้โห
โอ้โห
อืม
พอแค่นี้พอเหมือนเดิม
ผมบอก อ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะผมไม่ได้แกล้งนะผมต้องการอยากจะกินอย่างนี้นี่นะ แต่น้ำจิ้มนี่ผมบอกให้รสเด็ดแล้วโรยด้วย วาซาแบะนะวาซาแบะโอ้โหเนี่ยล้นๆ
ขอหน่อย
วาซาบิมันน้อยไป
เลยเอาให้แบบว่า ให้แบบหายง่วงกันไปเลยทีเดียวนะนี่นะฮะ
โค้ก
อืม
นี่นะฮะผมบอกให้เลยนะ
ยัดเข้าไปได้ไหมอ่ะ โค้ก เอา
เอาทำแบบนี้หน่อย
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่า
มาดิ
อย่างนี้
เดี๋ยวบอกว่าใจไม่ถึงเฮ้ยตัวเองเขาเหนียวเยอะไป
ผมเรียกข้าวเหนียวมาที่
พาหาด้วย
แซลมอนได้ไหม
ไหน
สุดยอด
แซลมอนกุ้งไม่เอาแพ้กุ้ง
เมื่อกี้ลืมใส่ปลาหมึก
ครึ่งใบพอ
แอลเป็นคนไม่ชอบกินอันนี้ไงแต่ลองกินนะเดี๋ยวอาจจะติดใจ
อร่อย อร่อย คือ EP เนี้ยผมบอกเลยว่า
เอาวาซาบิเอาวาซาบิตักเองตักเองตักเองวาซาบิอ่ะ
ถูกใจผมมาก
ดูเมียวเมียวเมียว
อ่ะไม่เอาใช่ไหม
เผ็ด
ติดฟันแล้วไข่
อ่ะ
กินได้เปล่าทีเดียวเลยนะไม่มีอ้าสองอ้าสามนะอ้าทีเดียว โอ้โหได้อีกแล้วนะได้ใหญ่ได้ไม่ต้องไม่ต้องหั่นเลย
กว้างกว่าพี่โค้กอีกแล้วเนี่ย เออต้องใหญ่กว่านี้ได้นะ
เดี๋ยวเอาแผ่นใหญ่เลยขอท้าแผ่นใหญ่ไม่ต้องแบ่งโอเคปะ
เดี๋ยวจะ
ได้อยู่เว้ยเจ๋งว่ะ
อร่อยเลยแหละสำหรับผมนะนี่ อันนี้ไข่นี่เอามาจากไหนไข่
หนูดองเองทำเองหมดเลยพวกนี้
ขอยัด
เอาจริง
จริงเนี่ยหนูทำเองหมดเลยทำขายที่ร้านมีขายเนี่ย
โอ้ยไข่ดองนี่ก็ นี่นะไข่ดองแซลมอนดองกุ้งดองของร้าน
ไข่ดองแซลมอนดอง
LA Seafood
ขออนุญาตตั้งขาตั้งคู่นะครับ
ทำไมคะ
เพราะอะไรขาตั้งคู่
นี่ฮะตั้งคู่เนี่ย ไม่ทันแล้วก็คือว่าเราต้องใส่เอง
นี่ฮะบอกอะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมใส่ปลาหมึกนี่
เฮ้ยวาซาบิหมดว่ะ
นี่นะอันนี้เรียกอะไร
ที่เด็ดเนี่ยอยู่ที่วาซาบินะผมจะบอกให้
ใช่ถูกต้อง
ใช่
แพ้ดิไม่ได้เสีย แพ้เสีย
จริงต้องสู้เขา
นี่นะดูนะนี่นะ ไม่แบ่งเลย
โอนเงินเข้าไปเหรออะไรนะ
อืม
ตำรวจโทรมาอีกแล้ว
เหมือนเดิม
ทุก EP
ทุก EP ครับ
ไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้ก็เด็ดเหมือนกันใส่เนี่ย
ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้แต่ผมกินวาซาบิได้ เราอาศัยนี่เอาเด็กวัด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 
อะไรวะเด็กวัดคือ
ขูดเนี่ย
อ๋อ ขูดอ๋อสมัยเด็กวัดขูดอย่างนี้นะเหรอ
ไม่เหลือ เด็กวัด
แต่ดีนะเนี่ยพูดถึงอ่ะมีแขกรับเชิญซอเรนูมานั่งกลางอ่ะ
ทำไม
ก็ดูเสื้อเราดิ
อ่ะ
นั่งใกล้กันได้ที่ไหน
หรือคนชอบว่าชอบอะไร
ทีมเชียร์จริงป่ะเนี่ย
เปล่าเสื้อไม่มีเหลืออยู่ตัวเดียวก็เลยมาใส่
โอ้โหแล้วไปเอาดี
ทำแต่ละอย่างนะเอาอีกแล
เอาแล้วตำรวจมาอีก
้วเอาอีกแล้
ตำรวจมาอีกแล้ว
ว
ตำรวจอีกแล้วคือ
โอ้โหใหญ่เกิน จะกินได้จริงเหรอ
เอา
คนดูถ้าจะอ้วกอ้วกเลยนะ เพราะผมก็จะอ้วกกันถ้าอ้วกก็อ้วกงั้นอ่ะ
จะอ้วก อ้วกงี้เลยอ้วกคนดูเลย
โอ้โห
อุ้ยได้อีกอันนี้อร่อยจริงนะไข่เนี่ยคืออร่อยหมดเลยนะบอกให้เลยว่าแล้วส่วนตัวผมเนี่ยชอบแซลมอนอยู่แล้วนะฮะ บอกให้เลยแล้วดองแบบว่าแบบรสชาตินี่ซดน้ำตามได้เลยนะอ่ะคือตอนนี้บอกหน่อยว่าร้านเรามีอะไรมั่งเลยตรงๆเลยแบบว่าที่ขายอยู่ทุกวันเนี้ย
ตอนนี้ก็มีไข่ปลาหมึกทอด หอยเชลล์ย่างชีสหอยนางรมทรงเครื่อง กุ้งดองแซลมอนดอง
โอ้โห นี่นะ
แล้วก็ไข่ดองน้ำปลา
ไข่ดองน้ำปลาเนี่ยเด็ดเด็ดมากแล้วก็
แล้วก็ยำขนมจีนค่ะ
โอ้โห
ให้ผมกินวันนี้อร่อย
สุดยอดนะใครอยากกินนะแถวเส้นจรัญบางน้อยบางกอกใหญ่นะหรือจะแถวไหนนะที่ส่งฟรีอะพี่
เนี่ยตลาดบางกอกใหญ่บางกอกน้อยครับ
แอลส่งเองเลยนะครับใครสั่งนะ
ส่งเองเลยเพราะไม่มีใครส่งใช้ผมคนเดียว ตัวเนี้ย ชัดเจน โอ้ปากกระพือแล้วอ่ะ ดูดิ
ขอน้ำกินหน่อยค่ะ ต้องกินในล้างคอชาเขียว อย่าโชว์
อ่ะมา
เหงือกแห้งแล้วเนี่ย
เอามา
อุ้ยเข้าใกล้กันไม่ได้ไม่ใช่หรอ
อืม
เขารู้หมดแล้วมั้ง
รู้แล้ว รู้วันเนี้ย
โอ้ขอฝากเสื้อไว้หน่อย
ฝากเลยครับกินก่อน
ก็ที่สั่งทำไว้ล่าสุดของผมนะครับตอนนี้ก็รอเขาส่งมาให้ทุกอย่างเสร็จผ่านไปแล้วโอนเงินทำอะไรเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวจะรออีกประมาณ10 วันเสื้อมาส่งถึงผมปุ๊บจะส่งให้ถึงมือทุกคนเลยที่สั่งจองกันไว้นะครับ
แล้วล็อตแรกที่ใครคนที่เขาขาด ที่ยังไม่ได้รับของอีก100 กว่าคนใคร
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจัดส่งให้ทีเดียว
ที่เอาตังค์เขามาแล้วไม่ได้ให้เขา
ก็ไปใช้ตินนี่เขาอยู่
<laughs>
พูดใจ
ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะหยอกหยอก
โค้ก
ส่วนผมนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว
ก็ฝากไว้หน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงขอ
ไม่ใช่เอาข้าวเพิ่มไหม
อ่ะส่วนผมก็ฝากไว้หน่อยนะถ้าอยากจะให้ผมกับพี่แอลไปกินอะไรหรืออยากจะให้มากินอะไรให้ดูก็ใต้คอมเมนต์ EP นี้บอกมาเลยเนาะ
ได้บอกมาเลย
เดี๋ยวผมกับพี่แอลไปจัดการลุยนะ
จะไปลุยให้ที่ไหนก็จะไปให้
เอามา แล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูว่ามันอร่อยหรือรสชาติจะแบบจี๊ดจ๊าดขนาดไหน
ใช่แต่ถ้าให้ผมไปกินไม่อร่อยผมบอกไม่อร่อยนะไว้ก่อนแต่ถ้าอร่อยก็ตามที่เห็นโค้กยังไม่หยุดเลย
เฮ้ยทำไมอร่อยดิ
เอาครับเราจะปิดท้ายด้วยคำนี้
แบบภาษาญี่ปุ่นเว้ยเว้ยเว้ยโลนปลาแม่งดิ้นปลาแม่งดิ้น
เอาคำนี้ขอแบบว่าจะๆหน่อยแบบว่าชัดเจนชัดเจนหน่อย
ไข่ปลาซาเวีย เหมือนพี่แอล
เหมือนผมไงเหมือนผมไงผมไง
ซาเวีย ซาเวีย แต่ก่อน
อ๋อเมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้
โค้ก หนวดขยี้ใจมากเลยอ่ะ จริง เป็นไง เฟี้ยวอ่ะ สั่งได้ถ้าอยากกินอ่ะสั่งที่ผมก็ได้ทักเข้ามายศวินศรีกำเนิดกับซอเรนูเข้ามาที่เฟซสำรองผมก็ได้นะเข้ามาช่วยฝาก add แล้วก็ฝากติดตามหน่อย รถถังฝั่งธนเฟซนี้ผมรบกวนฝากเข้าไปช่วยกัน add หน่อยเพราะว่าผมสร้างเฟซขึ้นมาใหม่เอาไว้ทำเกี่ยวกับพวกรายการนู่นนี่นั่นประมาณนี้ยังไงฝากด้วยนะครับ
ครับนะสำหรับผมมาแบบญี่ปุ่น
เราก็กลับแบบญี่ปุ่น
ก็ต้องลาแบบญี่ปุ่น ซาโยนาระ ฮานามิโดเรมอน bye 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 bye
ไปดิไปเลยไป
<laughs> บายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ผมครับผม